สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาดูน้องฟาร์มกับ น้องทาซานเล่นรถกันนะคะ จะเอารถมาใส่อะไร
ไปจ้ะ น้ำต่ออันนี้
อย่าแย่งกันนะ เอารถขนสัตว์ แล้วเอาไปไว้ในป่า ภาษาอังกฤษเอ้า น้องฟาร์มจะทำอะไรครับ
เอาจาก ไปอยู่ในบ่า
เอาสัตว์ไปไว้ในป่า
เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ในบ้านมันจะอดข้าวอด อาหารแล้วก็อด หญ้า เอาไปไว้กิน ผลไม้เอาไปกิน ใบไม้ในป่า เอาน้องฟาร์มใส่ไปเลย
หา เอา ทำไม
เออ แล้วก็ อย่าอย่าอย่าใส่ไปเยอะใส่ทีละตัวสองตัวมันจะรถมันจะหนัก อ้าวน้องฟาร์มขับมาเลย ขับมาทางนี้ บืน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  อ้าว ป่าอยู่ทางนี้ อ้าว มาแล้ว น้องฟาร์มขนสัตว์มาแล้ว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  มาแล้วแม่จ๋าขนสัตว์มาไว้ในป่าเรา จะได้อุดมจะได้ร่มรื่นจะได้ อุดมสมบูรณ์โอ้ นี่ต้นไม้ สัตว์ มีอูฐ
ต่อ
อูฐมันจะกินใบหญ้า อ้าวไปเลยลูกพี่ฟาร์ม บืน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 ไปคนสัตว์มาอีก
ฮิปโป
ฮิปโป
ฮิปโปอยู่ในน้ำ
แล้วมีลูกไหม
มันไม่อยู่
อ่าไดโนเสาร์ ไว้หน้ารถ บืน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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วแม่จ๋า คนกันมาไว้ในป่าเลยเอ้า
ไม่ได้
รถจะมาอีกแล้ว มีอะไรบ้าง ตัวอะไร โอ้ ฮะฟาร์ม ตัวอะไร มาลายใช่ไหม
ไม่ใช่
ตัวอะไร
กวาง
กวางกับอะไร
อีดา
กวางกับยีราฟมาแล้ว บืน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 
แพะกับม้า
แรดกับม้า
ไม่ใช่เด็กกับม้าแพะ แพะ
แพะกับม้า ขับรถไปอีกแล้ว โอ้ มันได้มาอยู่ในป่าดูสิมันดีใจจน
เอาถึงป่า
บืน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 
มาแดวไว้กับ แก
แมลงวัน
กับตุ๊กแก
โอ้ น้องทาซานคนอะไร คนสิงโต
แยะทนแยะทนโอ้ยเชื่อยัง
โอ้คนอะไรครับ
มันจะไปกินหามันจะไปกินฉัน
มันจะไปกินสัตว์นี่
ใช่เชื้อมันจะไปกินฉัน นี่เราซื้อมาแล้ว
มาแล้วโอ้ ดูสิเยอะแยะเลยในป่ามีทั้งเสือมีทั้งสิงโต มีทั้งกวางมีทั้งยีราฟ
เอ้ยสิคะ
หลายหลายตัวโอ้สิงโตเจ้าป่า อ้าวมาอีกเยอะๆจะได้มาอยู่ในป่าปล่อยสัตว์ไว้ในป่า จะได้ อุดมสมบูรณ์
อะไรอะไรดาวอยู่ไหนทะเล
เต่าอยู่ในทะเลเต่า
เรา เราต้องอยู่ในป่าเบื้องสัน
ป่ามันไม่มีน้ำเดี๋ยวมันอดน้ำตาย มาแล้วมาแล้วบืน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 
ปีน
เอาบินบู แมลงแมลงแมลงตัวต่อ กับผึ้ง บูมาเกาะที่ต้นไม้ เกาะตรงนั้นเลย ใกล้ต้นไม้ไม่ต้องให้เกาะ
ผีเสื้อ
ให้มันอยู่ใกล้ต้นไม้
ผีเสื้อ ผีเสื้ออยู่ตรงู
ด ผีเสื้อ
สัตว์ทะเลด้วย
น้องๆดูพี่ฟาร์มกับ น้องทาซานเก่งแท้ๆ อ้าวบืนบืน เอารถจอดไว้ดีๆ
วิตัวฉลาม
ตัวฉลาม
เราได้พี่ด้วย
เอามาไว้รวมกันทางนี้
บึ้งบึ้ง
โอ้
บึ้ง
อ้าวขับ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 เอาไปปล่อยในน้ำ
อันนี้แม่เป็ด อันนี้ลูกเป็ด